สมาธิคือหนึ่งในกระบวนการสำคัญที่ใช้ในการปฏิบัติธรรม วันนี้เราจะมาเรียนรู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่ ก่อนอื่นต้องมาดูสิ่งที่เราเคยเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าสมาธิกันก่อน โดยทั่วไปเรามักจะคิดว่าสมาธินั้นหมายถึง การกำหนดรู้ตัวรู้ตน รู้ตัวทั่วพร้อมในทุกขณะจิต รู้อารมณ์ รู้การกระทำ การตั้งมั่นกับอะไรสักอย่างเช่น การกำหนดลมหายใจ การเดินจงกรม การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆซ้ำไปซ้ำมา หรือการปฏิบัติภาวนาแบบเข้มข้น เพื่อให้เกิดอำนาจทางจิตที่แก่กล้าเช่น การเพ่งกสิณในรูปแบบต่างๆเป็นต้น ดังนั้นการทำสมาธิจึงมักจะออกมาในรูปแบบของกระบวนการปฏิบัติ เพื่อฝึกฝนจิตให้สงบนิ่ง ให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับใจและกายของเรา แต่ถ้าจะให้อธิบายเรื่องนี้อย่างเป็นเหตุเป็นผล ผมต้องขออธิบายทั้งกระบวนการ ซึ่งจะทำให้เข้าใจมากขึ้น คำถามแรกคือ เราจะใช้การฝึกสมาธินี้ไปทำอะไร ถ้าคำตอบคือทำเพื่อให้มีจิตใจสงบ เป็นการพักจิตที่เคยฟุ้งซ่าน ได้รีเซ็ต หรือชาร์จแบตเตอรี่ให้พร้อมกับการเผชิญโลกแห่งความเป็นจริง หรือทำเพื่อให้ได้ความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบ ได้ชำระจิตใจให้ใสสะอาด อันจะนำมาซึ่งความว่างและความบริสุทธิ์ ถ้าคำตอบมีเพียงแค่นั้น ผมคิดว่าการทำสมาธิของเรา มันคงจะไร้ค่า เพราะว่ากระบวนการนี้มันไม่ได้ส่งมอบอะไรออกมาเลยแม้แต่น้อย มันไม่ได้แสดงออกหรือมีปฏิสัมพันธ์กับอะไรเลย ถ้ามีแค่นั้น ผมก็คิดว่ามันคงไม่ต่างอะไรกับวัตถุสิ่งของอะไรสักชิ้น ที่มาตั้งอยู่บนโลกเฉยๆ มันไม่ได้สร้างสรรค์ขึ้นความถี่ พลังงานหรือนามธรรม หรือสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงทางรูปธรรมอะไรเลย นี่ผมพูดเฉพาะณขณะที่กำลังทำกระบวนการนั้นอยู่นะครับ ไม่รวมถึงผลพวงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งย่อมมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะในแง่ไหน กระบวนการที่แท้จริงของคำว่าสมาธิ มันน่าจะหมายถึงการจดจ่อต่ออะไรสักอย่าง และเรื่องที่เราต้องจดจ่อ ก็มีอยู่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นคือเรื่องความรัก ดังนั้นผมจึงขออธิบายเรื่องนี้ก่อน หนึ่ง ทำความรู้จักกับความรักอย่างแท้จริง ความรักที่ว่านี้ไม่ใช่แค่การท่องบทแผ่เมตตาที่ทำอยู่เป็นประจำนะ แต่มันคือความรักที่ไร้ขีดจำกัด มันต้องรักให้ได้แม้กระทั่งคนที่ชั่วร้ายที่สุด รักอย่างบริสุทธิ์ใจแบบไร้เงื่อนไข เรื่องนี้เวลาที่เราจะพูดว่ารักนั้นง่าย แต่ในชีวิตจริงนั้นทำยาก โดยเฉพาะเรื่องเล็กๆน้อยๆเราละเลยและคิดว่ามันไม่สำคัญ ผมยกตัวอย่างเรื่องใกล้ตัวที่ผมมักใช้เป็นกรณีศึกษาจากประสบการณ์นะครับ เช่น เวลาที่เราขับรถและเจอกับคนที่ขับแบบเห็นแก่ตัวในท้องถนน จิตของเราจะเผลอปลดปล่อยความชังออกมา ในทันทีแบบไม่รู้ตัว ลองสังเกตดูดีๆครับ ว่าเราทำเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จริงหรือเปล่า เพราะเราเห็นว่ามันไม่สำคัญ เราเห็นว่าเรื่องอื่นสำคัญกว่า เช่น เรื่องการปฏิบัติธรรมเจริญสติ การทำจิตให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เรากำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมเวลานั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเท่านั้น คำถามคือ แล้วเราจะทำไม่ให้เผลอได้อย่างไร และนี่คือการอธิบายของคำว่า สมาธิ สอง เราต้องใช้การจดจ่อกับความรักครับ เรื่องนี้เป็นเคล็ดลับแบบพื้นๆง่ายๆ มันไม่ใช่การมากำหนดลมหายใจ เวลาที่เราขับรถ หรือแค่การกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมเฉยๆ มันคือการเอาความตั้งใจที่จะรักเข้าไปกำกับให้ได้ตลอดเวลา ถ้ายกเอากรณีของการขับรถบนท้องถนนมาเป็นโมเดล ท่านอาจจะต้องใช้วิธีกำหนดใจก่อนที่จะขับรถว่า ฉันจะแสดงความรักให้ได้ตลอดเวลา ระหว่างที่ขับรถ ดังนั้นทุกวินาทีจะถูกการจดจ่อด้วยความรัก ผลที่ได้คือ ไม่ว่าเราจะพบเจอคนที่กำลังจะข้ามถนน เมตตา คนที่กำลังจะเปิดไฟเลี้ยวเพื่อขอทาง กรุณา พบคนที่ขับรถหรูๆ คันละหลายสิบล้านแล้วก็ยินดีไปกับเขา หรือสูงกว่านั้นคือ สงสารในบาดแผลจากการไม่เคยได้รับการยอมรับจากสังคมของเขา มุทิตา หรือแม้กระทั่งเจอกับคนที่กำลังจะขับรถเข้ามาแทรกเราแบบน่าเกลียด อุเบกขา เราจะสามารถแสดงออกซึ่งความรักต่อเขาได้ ก่อนที่เราจะเผลอปลดปล่อยความชังออกไป เหมือนว่าเราได้เตรียมใจไว้ก่อนแล้ว กระบวนการนี้จะสืบเนื่องไปยังหลักการข้อถัดไปคือ สาม ระลึกถึงพระประสงค์ของพระเจ้า เรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลกๆ ผมเคยอธิบายนิยามของคำว่าพระเจ้า ไว้อย่างเป็นเหตุเป็นผลก่อนหน้านี้แล้วใน เฟซบุ๊ก อารียาเมตยา ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ แต่ที่จริงทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าเราคิดให้ได้แบบนี้ตลอดคือ ทุกอย่างล้วนเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่มีอัตตา เราจะพบกับสันติสุขอย่างแท้จริง ยกตัวอย่างในทางปฏิบัติสำหรับกรณีการขับรถคือ ถ้ามีคนที่ทำตัวน่าเกลียดขับรถมาแทรกเรา แล้วเราก็ให้ทางเขาด้วยความรักที่บริสุทธิ์ใจ ต่อจากนั้นให้เราสำนึกในพระประสงค์ของพระเจ้าเช่น ขอบคุณที่พระองค์ทรงส่งเงื่อนไขนี้มาให้เราได้แสดงความรัก ให้เราได้ทำมันปรากฏออกมา อย่างเป็นรูปธรรม ถ้าไม่มีเงื่อนไขนี้ เราคงจะว่างเปล่าไร้ค่าบนโลกใบนี้ กระบวนการนี้จะเหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวคือ หนึ่ง ได้สอบผ่านบททดสอบ ไม่ให้เกิดการขุ่นข้องหมองใจกัน ไม่เกิดการผูกใจเจ็บกันในปัจจุบัน ได้ชำระพันธกรรมในอดีต เราอาจจะเคยสอบตกมาแล้วหลายครั้ง ได้หยุดกระบวนการก่อกรรมใหม่ไม่ให้เกิดขึ้นกับเราอีกในอนาคต และสอง ได้แต่ชิดสนิทแนบกับพระเจ้า ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของความรู้ทั้งมวลในสากลจักรวาล ที่ตั้งของธรรมะสูงสุด และแน่นอนเมื่อเราเป็นคนที่ใกล้ชิดกับพระองค์ เวลาที่เราส่งคำขอความรู้อะไร ตั้งคำถาม ความรู้นั้นก็จะปรากฏออกมาจากพระองค์ ปัญญาให้กับเราเสมอๆ